อ๋อนี่เหมือนมีแฟนแสนดีนะ แต่ว่าไม่เร้าใจ รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันธรรมดาเกินไป อารมณ์อารมณ์นั้นไหม
แล้วไม่มีแฟนต้องไปทางไหนคะ
<laughs> อันนี้เป็นประโยคบอกเล่าหรือเป็นประโยคขายของฮะ เอาเอาดีๆ
ทำยังไงดีคะทุกคน
<laughs> โอ้นี่ tie-in นะฮะ เราต้องคิด เราคิดต้องคิด อันนี้เป็นรายการอะไร Tinder หรือเปล่า
ออฟฟิศติดทอล์กไง
อ่าโอเค
ทุกเรื่องเครียดในออฟฟิศ เราจะเอามาคุยกันให้เป็นเรื่องเล่น ๆ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Office ติด Talk นะครับ รายการที่จะเอาเรื่องที่เกิดขึ้นในออฟฟิศแล้วก็ที่ทำงานรอบๆตัวคุณนะครับ เป็นมุมที่คุณอาจจะไม่เคยคิดถึงแล้วก็ไม่มองเห็นนะฮะ เอามาคุยในมุมที่ให้เป็นประโยชน์ คุณสามารถเอาไปใช้ได้ในชีวิตการทำงานนะครับ อยู่กับผมโทมัสพิเชยงภักดี แล้วก็คุณแอมชัยวัฒนพงศ์นะครับ Certified Coach ด้าน Communication คุณแอมใน อี พี นี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เกิดขึ้น ผมว่าเป็นเรื่องที่พบเห็นได้ง่ายมากนะ
ค่ะ
ในการทำงานในปัจจุบันแล้วนะครับที่มีเด็กรุ่นใหม่ๆเข้ามามากขึ้นนะนะครับโลกก็เปลี่ยนไปมีโลกไซเบอร์มีอะไรเข้ามาแต่ว่าอาการ burnout อาการหมดไฟเนี่ยก็เกิดขึ้นได้ง่ายมากๆเช่นเดียวกันโดยเฉพาะจริงๆก็ต้องบอกว่ามันเกิดขึ้นกับคนทุกวัยนะแต่ว่าเราจะมาคุยกันสำหรับน้องๆคนรุ่นใหม่อายุน้อยๆที่เพิ่งเข้าสู่ตลาดแรงงานซึ่งจริงๆแล้วถ้าเป็นสมัยก่อนบอกอายุยี่สิบแปดหมดไฟเนี่ยนะมันเรื่องแปลกแต่ตอนนี้เนี่ยยี่สิบแปดหมดไฟเนี่ยเฮ้ยองค์กรต้องหันมาให้ความสนใจแล้วมันเกิดขึ้นได้นะไม่ต้องยี่สิบแปดหรือยี่สิบห้าบางทียังมี
ใช่กำลังจะบอกว่าเด็กเด็กกว่านั้นหมายถึงอายุน้อยกว่านั้นก็หมดไฟได้อืม
อืม อืมทำงานปีสองปีหมดไฟมีให้เห็นนะหมด passion ในการอยากจะทำงาน
เวลาเรียกหมดไฟพี่โทมัสนิยามมันว่ายังไงคะ
หมดไฟก็คือไม่อยากตื่นเอาง่ายๆเลยไม่อยากลุกไม่อยากแต่งตัวแล้วก็ไม่อยากขับรถไปถึงที่ทำงานอืม
หมดไฟในงานนั้นๆงานที่ทำงานจริงๆอำว่าหมดไฟมันมาได้จากหลายอย่างมากเลยนะ
มันหมดมันหมดแรงหมดความตื่นเต้นอยากจะทำเรื่องนั้นนะหมดไฟก็
อ่ะ
กับแฟนคนนี้หมด passion เคยได้ยินคำนี้ไหมหมด passion แล้วก็ยังไงก็ไม่อยาก
เออห มด passion หรือหมดโปรโมชั่น
<laughs> ก็ไม่อยากไปนั่งกินข้าวด้วยไอ้หมดโปรโมชั่นนี่อีกอีกฝั่งหนึ่ง
<laughs>
นะอีผู้ชายหมดโปรโมชั่นแต่หมด passion ก็แบบมันโทรมาก็งั้นๆแล้วอ่ะ
มันเฉยๆมันไม่ตื่นเต้นมันไม่มีความแบบหัวใจมันไม่
ใช่ ไม่พองฟูไปทำงานมันก็แบบไม่อยากสตาร์ทรถอ่ะคือถ้ามันเป็นบางวันมันไม่แปลกนะผมเนี่ยทำธุรกิจของตัวเองเลือกเองอะไรเองบางวันผมยังไม่อยากตื่นมาสตาร์ทรถมาทำงานเลยแต่เป็นบางวันไม่แปลกแต่ถ้ามันเป็นแบบยาวๆเนี่ย
อืม
อันนี้เป็นปัญหาแล้ว
ส่วนตัวแอมเองนะแอมคิดว่าไม่ใช่แค่น้องอะบางทีแอมก็เป็น
อืม อืม
เป็นอาชีพโค้ชเองบางทีก็มี moment นั้นแต่ว่าแค่มันจะดึงตัวเองกลับมาได้ยังไงให้
อืม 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 ทีนี้เราจะแนะนำ
ให้ ให้ให้เร็วที่สุด
น้องๆอายุน้อยๆยังไงกันดี
อายุน้อยๆหรอ
อืม
คือแอมเข้าใจบริบทเขาเรื่องนึงคือยุคแอมเกิดมาแอมเป็นลูกครึ่งดิจิตอลแบบอนาล็อก
อืมอืม โอ้นึกว่าแหมกำลังจะบอกเป็นลูกครึ่งสวิสไทยอะไรไม่ใช่นะ <laughs> ต้องเหมือนผมมาลูกครึ่งไหหลำกับอะไรเราโซนนั้นมากกว่า
แต่จิ๋วนับนับเป็นลูกครึ่งไหม
โอเค
<laughs> คือลืมไปแล้วพี่โทมัส
ได้ขอโทษ
คืออ๋ออ๋ออ๋อแอมจะพูดว่ายุคยุคเราเรียกว่ายุคเราแล้วกันเราเราเป็นอนาล็อกมันมี
เออ ขอบคุณมากนะฮะที่ช่วยลด
ยุคเรา
<laughs> ช่วยลดให้ผม
เราเราโตมาแบบอนาล็อกแล้วเราค่อยมาดิจิตอลคือเราเรียนรู้กับความช้าช้าของ
เออ อืม เออรอได้
ของเรื่องราวแต่พอมาเป็นยุคใหม่ที่เรากำลังพูดว่าเขาแบบยี่สิบต้นต้นยี่สิบห้า
ค่อยเป็นค่อยไป อืม
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
อืม
อันว่าบริบทของเขามันไม่เหมือนไม่เหมือนยุคเราอะเขาเกิดมาพร้อมกับอะไรที่มันเปลี่ยนแปลง
อืม อืมได้อย่างใจรวดเร็ว
ไปใช่ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เศรษฐกิจสังคม condition เงื่อนไขในชีวิตมันไม่เหมือนเราแล้ว
อืม อืม
แล้วมันทำให้ข้อหนึ่งคือ มันเปลี่ยนแปลงเร็วซะจนเขาไม่ได้นิ่ง
อืม
พอที่จะอยู่กับสิ่งนั้น
อืมอืม
นานๆแต่ว่ามันก็มีข้อดีคือเขารู้จักที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรอะไรแบบอะไรได้อย่างรวดเร็วแต่ว่าถ้ามาพูดถึงเรื่องอยู่ๆบอกว่าหมดไฟไม่อยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรแล้วอะคือถ้าถามแอมอะเวลาที่มีน้องมาคุยกับแอมแอมก็จะถามเขากลับไปว่า
อืม อืม อืม
แอมยังไม่ถามด้วยซ้ำว่าอยากจะทำอะไร
อืมอืม
คือถ้าคนมันหมดไฟอะแล้วเราไปถามว่าอยากจะทำอะไรถ้าเขารู้เขาก็ไม่ต้องมานั่ง
อ๋อเขาก็ไปทำไอ้นั่นได้เลย
ใช่เขาก็ไปทำอันนั้นได้เลย
อืม อืมเอ้ยแต่บางทีอยู่ในออฟฟิศมัน แบบว่าเป็นอะไรเป็นบัญชีแต่ว่าหมดไฟบัญชีเห็นการตลาดแล้วอยากไปทำแต่มันก็ ก้าวเข้าไปทำไม่ได้เหมือนกันนะ
อันนั้นแอมไม่เลือกไม่ไม่อะไร ไม่เรียกว่าหมดไฟนะถ้าเขายังมีความอยากที่จะไปทำ
อืม อืมอืม
อะไรบางอย่างอยู่อะเวลาที่แบบหมดไฟกับตรงนี้คือแอมอยากจะถามจริงๆว่าเวลาหมดไฟของแต่ละคนมันอาจจะไม่เหมือนกัน
อืม
บางคนบางคนหมดไฟคือทุกอย่างมันโอเคเพื่อนร่วมงานก็ดี
อืม
งานก็ปกติเหมือนเดิมเราก็ handle ได้เหมือนเดิมแต่ว่าเราไม่ไม่มีความสุข
อืม อืม
แล้ว
อ๋อนี่เหมือนมีแฟนแสนดีนะแต่ว่าไม่เร้าใจ รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันธรรมดาเกินไปอารมณ์อารมณ์นั้นไหม
เราไม่มีแฟนต้องไปทางไหนคะ
<laughs> อันนี้เป็นประโยคบอกเล่าหรือเป็นประโยคขายของฮะเอาเอาดีๆ
ทำยังไงดีคะทุกคน
<laughs> โอ้นี่ tie-in นะฮะเราต้องคิดเราคิดต้องคิดอันนี้เป็นรายการอะไร Tinder หรือเปล่า
ออฟฟิศติดทอล์กไงน่าสงสารนะคือไม่ไม่มีเพื่อนร่วมงานในออฟฟิศเยอะแยะมากนะเพราะว่าแอมทำงานเจอคนแบบหลาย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 แบบแต่ว่าน้องอะแอมจะถามเขาจริงๆว่าเขาหมดไฟอ่ะหมดไฟของเขาอ่ะ
อ่าโอเค อืม อืม อืม
มันแปลว่าอะไร
ผมว่ามีหลายรูปแบบนะคือ
แล้วก็
อืม
ขอขอเติมอีกนิดนึงค่ะในมุมของ coaching อ่ะ เวลาที่เราอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่ negative อารมณ์ลบอารมณ์แบบไม่ใช่หมดไฟไม่มีแรงไม่อยากทำ
อืมอืมอืม อืม
ไม่อยากอะไรเลยถ้าในมุมของ
อืม
coaching จริงๆเลยนะคะมันเรียกว่าการ break state
break stage อืม
คือ state ที่เป็นแบบอารมณ์ S T A T E
โอเค อืม
เราต้องหยุดอารมณ์นั้น
โอเค
ยังไม่ต้องพยายามทำอะไรต่อแล้วไปหาทางทำอย่างอื่น
อืม ทำอย่างอื่นเช่นอะไรไปเดินจ๊อดแฟร์ไป
ก่อน ใทำอย่างอื่นที่ดีที่สุดทำอย่างอื่นที่ดีที่สุดในการเคลื่อนย้ายพลังงานลบคือการไปทำอะไรที่ได้ใช้ร่างกาย
สวนสาธารณะ อืม ชกมวยว่ายน้ำ
ใช่ ชกมวยว่ายน้ำไปเที่ยวไปเรียนอย่างอื่นไปเรียนการแสดงไปไปทำอย่างอื่น
อ๋อ อืม อืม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 
เพื่อจะย้าย
ออกจากสถานการณ์นั้นไปเลย
ใช่ออกจากสถานการณ์นั้นแล้วค่อย
อันนี้ผมเห็นด้วยข้อนี้ผมก็
เราค่อยกลับมาดูว่า
เออ
มันยังหมดจริงๆหรือเปล่า
เออว่าเรายังคิดกับมันเหมือนเดิมจริงหรือเปล่าอันนี้ผมเห็นด้วยผมถ้าถามผมผมกำลังจะพูดเรื่องนี้พอดีคุณแอมชิงพูดก่อน
ใช่
จริงๆคือเวลาที่คุณรู้สึกเศร้าเหงาอารมณ์ที่มันเป็นด้านเหี่ยวๆอ่ะ
<laughs> โอ้ย
กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคุณแล้วมันกลายเป็นหน้าที่อ่ะคุณไม่ได้มีทางเลือกคือหน้าที่มันก็ต้องทำใช่ไหมยกเว้นว่าเป็นคนไม่มีความรับผิดชอบไม่ทำไปเลยอันนั้นเรายกไว้ก่อนนะ
ค่ะ
ถ้าคุณต้องมีความรับผิดชอบแล้วคุณรู้สึกเศร้าเหี่ยวเซ็งอะไรอย่างเงี้ย ต้องออกจากสถานการณ์นั้นก่อนจริงๆนะ ไม่งั้นเนี่ยเราก็จะเหมาว่าไอเนี่ย เราหมดไฟกับมันจริงๆใช่ไปเหมาเลยไปเหมาว่าไอเนี่ยไม่โอเค
กับกับมันทั้งหมด ทั้งก้อน แอมเพิ่งดูยูทูบเบอร์คนหนึ่งค่ะแล้วแอมชอบตามดูงานเขามากเลย
อืม
เขาเป็นสายสายสายศิลป์อะแบบ artist มากๆปรากฏว่างานที่เขาทำมันค่อนข้าง
อืมอืม
art แต่เขาต้องทำมาเพื่อเพื่อให้มีกินหมายความว่าต้องมาตามที่ลูกค้าจ้างด้วย
อืม อืมอืม
เขาเล่ามาเรื่องนึงเขาในวัยยี่สิบกว่าๆเขาแชร์มาเรื่องนึงเขาบอกว่าในมุมของเขาที่เป็น artist อะมันมีอะไรที่จะต้องเติม passion เติมความสุขส่วนตัวของเขา
อืม
ในฐานะยูทูบเบอร์เขาก็เลยทำงานที่ลูกค้าจ้าง
อืม
พร้อมคู่กันไปกับการทำสิ่งที่เขาชอบ
อืม
ดังนั้นช่องเขามันจะสลับระหว่างลูกค้าจ้างกับสิ่งที่เขาชอบเพื่อทำให้เขารู้สึกว่าเขายัง fulfill
อืม
ตัวเองอยู่
คือด้านหนึ่งเนี่ยกายเนื้อหมายถึงว่าไอ้ด้านที่ทำได้ตังค์อ่ะนะฮะเอาไว้กินไว้ใช้อีกด้านหนึ่งเขาเรียกจิตวิญญาณไอ้ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำอาจจะได้ตังค์ไม่ได้ตังค์ไม่รู้แต่อย่างน้อยจะหล่อเลี้ยงสองด้านเพราะว่าได้จิตวิญญาณแต่กายเนื้อหิวเนี่ยมึงก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
ใช่
เออ
คือ มันประโยคมันง่ายๆคือไม่ว่าคุณจะเป็นอาชีพอะไรวันนี้คุณก็ยังต้องกิน
อืมอ่ะถูกต้องอันนี้เรื่องจริงไม่ได้ยินผู้ว่าชัชชาติเขาบอกว่าคืองานคือ passion เนี่ยบางครั้งอ่ะอาจจะไม่เจอในงานก็ได้ ไปไปหาจากอย่างอื่นที่ไม่ใช่งานก็ได้ไหม
ทำอะไรแล้วมันสนุกทำอะไรแล้วมันมีแบบนี้ด้วยในความหมดไฟอ่ะบางทีแอมอ่ะหมดไฟเหมือนกันและแอมก็รู้สึกแห้งๆเหี่ยวๆมีงานหลายงานที่ยังติดค้างแล้วยังไม่ยอมส่ง
อืม อืมอืมอืม
ใช้เวลาไม่นานแต่ไปไม่ถึงอ่ะ
อืมอืม
แอมอ่ะเอาสิ่งที่แอมอยากได้อยากทำมามาตั้งเป็นเป็นเป็นรางวัล
อ๋อถ้าทำอันนี้เสร็จฉันจะได้ทำในสิ่งที่ฉันอยากทำ
ทำอันนี้เสร็จจะได้อันนี้คือแอมสร้างเงื่อนไขใหม่
อืมก็ไม่ต่างกับเด็กๆอ่ะทำการบ้านเสร็จเดี๋ยวได้กินขนมอันนี้มันเบสิกมนุษย์เลยนะ
ให้ตัวเอง ใช่ จริงๆใช้ได้กับทุกวัยนะไม่ไม่ใช่วัยแบบยี่สิบสาม
อืม
ยี่สิบห้า ยี่สิบแปดอะไรที่กำลังหมดไฟในวัยเรา
อืมอืม อืม <laughs> เขาเรียก decoy คุณแอมเขาเรียก
<laughs> ก็ใช้ได้เหมือนกัน
decoy คือตัวหลอก ตัวหลอกคือเรามีตัวหลอกไว้อันหนึ่ง ซึ่งแบบเอาไว้หลอกสมองเราว่าเอ้ยเดี๋ยวฉันทำอันนี้แล้วเอาตัวเราเอาหัวเราไปผูกไว้กับไอ้สิ่งที่ฉันอยากได้บางคนอยากได้ซุปเปอร์คาร์บางคนอยากไปเที่ยวบางคนอยากถอยกระเป๋าใบใหม่บางคนอยากแล้วแต่เลย
ชวนนะชวน ตั้งของรางวัลอะให้เล็กลง
อืมอืมอ่ะผมพูดอาจจะเวอร์ไปได้ <laughs> ซุปเปอร์คาร์
<laughs> ทำแบบหันมาแล้วแบบ
มัน อ่าเป้าแบบง่ายๆเช่นเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวได้ไปเที่ยว
<laughs> เดี๋ยวได้ไปเที่ยวหรือได้ไปดูหนังเดี๋ยวได้ไปทริปหรืออย่างที่แอมเคยแชร์ไปบางทีแอมให้แบบแซลมอนเซตใหญ่
เออ อืม
กับตัวเอง
อืม
ถ้าแอมทำอันนี้
อืมอืม
เสร็จอะไรเงี้ยส่งงานไปแต่ว่าถ้าเอาตาม
อืมอืม
step เลยถ้ารู้สึกว่าแบบเอ๊ะมันเหนื่อยๆจังเลยเหนื่อยๆจังเลยอะแอมแนะนำว่า
อืมอืม
อะไรที่ต้องรับผิดชอบก็ทำต่อไปแล้วไป
อืม
ลองหาอย่างอื่นทำ
อืมจริงๆสุดท้ายมันคือ
ที่เรารู้สึกสนุก
self management นะ
ใช่
คือ ถ้าเราจัดการตัวเราเองได้ไม่ดีก็มักจะบอกไม่มีเวลาอุ้ยทำงานหมดเวลาแล้วในความเป็นจริงมันมันไม่จริงอ่ะคือต่อให้มันทำงานแล้วหมดเวลานะมันก็เป็นแค่บางช่วง
เราจะมีเวลาให้กับอะไรที่เรารู้สึกว่ามันสำคัญและเราใส่ใจ
อืม อันนี้พูดถึงอะไร
กับมันเสมอ
งานใช่ไหม โอเค <laughs>
<laughs>
อ่ะเพราะฉะนั้น self management เนี่ยผมว่าเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะของ ไอการที่คุณจะบอกว่าคุณหมดไฟกับอะไรคือไอไอสิ่งที่มันเป็นหน้าที่เนี่ยผมว่าคนที่เก่งนะคือคนที่สามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้จนสำเร็จ ไม่ว่าอยู่ในช่วงอารมณ์ไหนก็ตาม
มันมีคำอย่างนี้แอมเคยเจอคำหนึ่งแล้วแอมรู้สึกว่ามันใช่เขาบอกว่า
อืม อืม
คำว่ามืออาชีพแปลว่าอะไร
อืม อืม
แล้วเขานิยามมาประโยคนึงซึ่งแอมเห็นด้วยมากๆเขาบอกว่ามืออาชีพคือคนที่ทำในสิ่งที่แม้กระทั่งตัวเองไม่ได้มีความสุขที่จะทำณ
อืมอืม
ตอนนั้นแต่ทำมันจนสำเร็จ
อืม อืมอืมซึ่งเรื่องนี้เห็นได้ในคนญี่ปุ่น คือถามว่า ผมเห็นน่ะ ลูกบางคนนะต้องสานต่อกิจการพ่อแม่ไม่ได้ชอบเลยแต่โอ้โหกิจการเนี่ยสืบต่อกันมาเป็นพันปีได้ คือเราก็ไม่ได้บอกว่าต้องเป็นพันปีขนาดเขานะแต่ให้เห็นว่าเฮ้ยบางครั้งเนี่ยไอการที่เราไปผูกติดว่าฉันทำอะไรฉันต้องมีความสุขเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ใช่แปลว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆนะมันมีคนอีกจำนวนมหาศาลบนโลกเลยที่เขาทำแล้วเขาก็เอาความสุขอ่ะก็วางไว้ไม่ได้บอกว่าตัวเองมีหรือไม่มีความสุขไม่ได้สนใจหน้าที่คือหน้าที่ ไอ้ส่วนที่เป็นความสุขก็มาหาเอาคือ self management เนี่ยวันหนึ่งทุกคนยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันงานไม่มีทางหรอกคุณทำยี่สิบสี่ชั่วโมงทุกวันนะเป็นไปไม่ได้มันอาจจะเป็นช่วงหนึ่งอ่ะสมมติยกตัวอย่างเช่นบัญชีอาจจะยุ่งตอนปิดบัญชี marketing อาจจะยุ่งตอนที่มีแคมเปญใหญ่ๆเซลล์อาจจะยุ่งตอนปิดยอดถูกไหมมันเป็นไปไม่ได้หรอกคุณจะงานคุณไม่เหลือเวลาไปทำอย่างอื่นเลย เพราะว่าคุณจัดการตัวเองได้ไม่ดีหรือเปล่าถ้าเราจัดการตัวเองได้ดี
แต่แต่แต่ถ้าสมมติว่าคุณก็ทำเต็มที่แล้วแต่คุณก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมันไม่สนุก
อืม
อยู่
อืม
ส่วนตัวแอมนะแอมมองว่าเราก็ต้องหา หาทางเลือกให้กับชีวิตตัวเองเพราะว่า
อืม อืม
ถ้าเราถ้าเราไม่สนุกแต่เราทำงานได้ดี
อืม
องค์กรก็ยังโอเคถูกป่ะแต่เราไม่
อืมอืม
win มัน win เดียวอะแต่ถ้าเราสนุกมันก็
อืม อืม
win-win แต่ถ้ามันถึงจุดที่เราหมดไฟจนเราไม่สนุกแล้วก็ไม่สามารถรับผิดชอบงานได้เหมือนเดิมแอมว่าอันนี้เป็นอาจจะเป็นเรื่องที่ต้องรีบหยุดแล้วถอยกลับมาคุยกันว่าเราจะออกจาก
อืม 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 อืม
ตรงนี้ได้ยังไง
ผมว่าได้นะสำหรับคนที่ทำงานมาระยะเวลาหนึ่งแล้วผลงานไม่ผลงานใช้ได้ในระดับหนึ่งนะ ขอลาไปพักร้อนเดือนหนึ่งนี่ผมไม่ได้พูดเล่นนะ อันนี้เรื่องจริงอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรว่ากันไปผมเชื่อว่าองค์กรน่ะจะเข้าใจ นะ
แต่ว่าอยากให้กำลังใจพี่โทมัสอยากอยากอยากให้กำลังใจคนที่กำลังดูอยู่แล้วถ้าตอนนี้รู้สึกว่าหมดไฟอ่ะ
อืมอ่ะ อืม
เอ่อหมดเราเราทุกคนหมดไฟได้ไม่
อืมอืม
อำว่าไม่มีใครที่ไม่เคยมาอยู่ในสภาวะที่หมดไฟเบื่อจังเลยไม่อยากทำหมดแรงแต่ว่าถอยกลับมาคุยกับตัวเองว่าจริงๆตัวเองต้องการอะไรกันแน่แล้วเราอยากจะเอ่อ
อืม อืมอืม อืม
recover มันแบบรวดเร็วขนาดไหนด้วยวิธีอะไรการไปคุยกับคนที่มีพลังงานดีๆอ่ะก็จะช่วยกระตุ้นไฟในตัวเราได้เหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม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  อืม อืมอืม เห็นด้วยครับก็มีคนไปถามบารักโอบามานะอดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเขาบอกว่าถ้าคุณมีเวลาน้อยมากๆเนี่ยแล้วคุณต้องตัดสินใจเลือกทำแค่หนึ่งอย่างคุณจะทำอะไรบารักโอบามาเขาบอกคำเดียวเลยนะ exercise ออกกำลังกาย
อืม
ก็ตรงกับที่ ผมและคุณแอมเอามาบอกกับทุกๆคนใน อี พี นี้นะครับสำหรับ อี พี นี้ก็หวังว่าน่าจะได้ initiative ดีๆนะฮะเอาไปลองใช้กันดูนะครับเดี๋ยวมาติดตามผมและคุณแอมใน อี พี ต่อไปนะครับสวัสดีครับ